สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โรงพักระวังภัยวันนี้เรามาเจอกันตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับพบกับคุณอังกูลตะวันวงศ์และผมวัชราตาคำครับ
ครับ
เป็นประจำ
ทุกวันศุกร์
ทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์เลยนะครับที่เราต้องมาพูดคุยกันแล้วก็มีเรื่องราวดีๆต้องมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในรอบอาทิตย์นะครับ
ใช่ฮะ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดรอบวันแล้วก็ที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางอาชญากรรม
ใช่ฮะ
ปัญหาที่มีการร้องเรียนเข้ามา
ครับ
คุณอังกุลก็ลงไปเหมือนกัน
ครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องของรายงานพิเศษฮะ ต้องบอกเลยว่าเรามีช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่ต้องการร้องเรียนหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึงเจ็ดครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อกับเราได้ในตอนนี้เลย
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ในสตูดิโอของเรานะครับหากว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านดูอยู่นะครับอยากจะร้องเรียนหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็โทรมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางทางสื่อสารสังคมออนไลน์อย่าง
ครับ
Facebook นะครับสายตรวจประชาชน
ครับ
search ไปเลยนะครับถ้าเจอก็มีเรื่องราวอะไรดีๆก็เป็นคลิปเป็นข้อความเป็นอะไรที่อยากให้เราลงไปช่วยเหลือก็ส่งข้อความส่งข้อมูลมาให้เราเดี๋ยวทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ใช่ครับ รายงานพิเศษเรื่องแรกฮะคุณวัชราเรื่องนี้เนี่ยคุณวัชราลงพื้นที่เอง
แน่นอนครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณช่วงเช้า
ครับ ครับ
ถือว่าประมาณเช้าตรู่นะตีสามตีสี่นะครับเกิดเหตุที่หลายคนไม่ได้คาดคิดขึ้นนะครับซึ่งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้สภ.ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีทำให้ผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขังนั้นเสียชีวิตไปทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันมีญาติของผู้เสียชีวิตหลายคนก็แสดงความไม่พอใจครับคุณอกุล
ครับ ฮะ
คุณผู้ชมบอกว่าตำรวจนั้นทำไมถึงไม่ไปช่วยเหลือของไม่ไปเข้าไม่เข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหาย
ไม่ไปเยียวยา ครับ
แล้วก็ผู้ต้องขังที่อยู่ในคุก
อืม
ขณะที่เกิดไฟไหม้
ครับ
ในมุมมองของตำรวจตำรวจบอกว่าเข้าไปไม่ได้จริงๆเป็นเพราะว่าขณะที่เกิดไฟไหม้มันมีความร้อนแล้วก็เกิดไฟลุกลุกขึ้นมาก
อยู่หน้าห้องขังเลยใช่ไหมฮะ
อยู่ในห้องขังเลยตำรวจเข้าไปไม่ได้
ครับ
แต่พอจะเข้าไปช่วยแล้วมันไม่ได้แล้วไง
ครับ
สุดท้ายมันก็สายเกินไปทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับแต่ว่าผมได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
ฮะ
บอกว่าอยากจะให้ตำรวจเข้ามาเยียวยาเพิ่มเติมหลังจากที่ตำรวจบอกว่าเยียวยาเป็นการเบื้องต้น ห้าหมื่น บาทต่อราย
ต่อไลน์อือหือ
นะครับไปติดตามรายงานเรื่องนี้ครับ
ครับ
บรรดาญาติพี่น้องของนายวิสุทธิ์คงยืนวัย ยี่สิบแปด ปีผู้ต้องหาคดีมียาเสพติดในครอบครองและเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้สภ.ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาต่างช่วยกันนำศพลงจากรถกู้ภัยเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านภายในตำบลลาดนิยมหมู่ที่ เจ็ด บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์กับการจากไปของนายวิสุทธิ์อย่างไม่หวนกลับคืนมา
เอาฐานออก ฐานต้องออก ปกติต้องเอาฐานออก เอาฐานออก เข้าได้ เฮ้ยถ้าไม่ไหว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 เอานั่งข้างนอกก่อนเดี๋ยวมัน ไม่ไหวเอา เออถ้าไม่ไหวไม่ไหวนั่งข้างนอกก่อน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความสะเทือนใจให้กับนางสนิทผู้เป็นแม่โดยไม่คิดว่าลูกชายจะด่วนจากไปเร็วขนาดนี้พร้อมทั้งพูดด้วยน้ำเสียงดุดันตำหนิเจ้าหน้าที่ว่าไม่ยอมเข้าไปช่วยเหลือลูกชายของตนขณะเกิดไฟไหม้ปล่อยให้ผู้ต้องหานอนตายทั้งเป็น
ให้มาดูแลมั่ง
อย่างเช่น
เขาเสียชีวิตเนี่ยราคาห้าหมื่นเนี่ยก็จะให้ห้าหมื่นเนี่ยมันพอกันไหมกับลูกฉันเสียไปทั้งคนทั้งชีวิตแล้วลูกเขาอีกสองคนใครจะรับผิดชอบ ใช่หรือเปล่า ให้มาดูแลกันมั่งนี่ไม่มีเขาก็จะให้เงินห้าหมื่นแล้วมาทำอะไรได้เงินห้าหมื่นซื้อโรงก็จะหมดอยู่แล้ว
ด้านญาติพี่น้องของนายวิสุทธิ์ที่รวมตัวกันมารับศพบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามารับผิดชอบให้สมกับชีวิตของคนที่สูญเสียไปเบื้องต้นได้รับการประสานงานจากตำรวจสภ.ไทรน้อยให้ความช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตเป็นค่าทำศพรายละ ห้าหมื่น บาท
เราอยากให้เขามาที่นี่ไง มาดูไงสภาพทางบ้านเป็นยังไง
อืมหนึ่ง
ลูกเขามีสองคน
อ่าอยากมาที่นี่มาดูสภาพบ้านมาดูลูกมาดูอะไร
ใช่ มารับผิดชอบอะไรบ้างออกมาสิออกมาจากโรงพักกล้าดีออกมาจากโรงพักบ้าง ไม่ใช่ไปนั่งอยู่ในโรงพักอย่างเดียว
ไม่ไม่เคยโผล่ออกมาดูเลย
ต้องออกมามั่ง
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
มีแต่นักข่าวอย่างเดียวอ่ะ
นอกจากเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนำมาช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตในเบื้องต้นจากนี้ไปก็จะเยียวยาญาติผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายอย่างเต็มที่และไม่ให้เจ้าหน้าที่โต้แย้งกับชาวบ้านซึ่งครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อมนุษยธรรม
นี่คือการช่วยเหลือเยียวยา เพื่อมนุษยธรรมในเบื้องต้นนะครับเรารู้ว่าเขาสูญเสียเขาเดือดร้อนเขามีภาระต้องไปจัดการงานศพให้กับญาติพี่น้องของเขา เราจะให้เขาทั้งเสียใจทั้งลำบากต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดงานศพเนี่ยผมว่ามันก็มันก็กระไรอยู่ผมบอกเอาละ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับผู้การนนท์เนี่ย ต้องเบื้องต้นรายละห้าหมื่น
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุครั้งนี้และเข้าใจความรู้สึกของประชาชนเป็นอย่างดีที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องแม้ประชาชนจะมีท่าทีไม่พอใจต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจก็ตามสำหรับสาเหตุการเกิดไฟไหม้โรงพักจนเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงพร้อมทั้งเน้นย้ำสถานีตำรวจในสังกัดเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย
ขอให้เขาสบายไม่ต้องไปห่วงอะไร
ขอให้ลูกหลับให้สบายลูกไม่ต้องห่วงแม่ลูกนะ จึงไปให้สบายลูก
ลูกเอง ปู่ย่าตายายจะดูแลให้ดีที่สุด
ลูกเอง ปู่ย่าตายายจะเลี้ยงเองลูกไม่ต้องห่วงลูกนะลูกนะ แม่จะดูเอง เองตายแม่ก็รู้เองสอนจะสอนทรมานลูกเอ้ย
บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพ วัชราตาคำ รายงาน
ครับ
นี่แหละครับ
ก็เป็นความเสียใจนะฮะซึ่งก็เชื่อว่าทุกฝ่ายแหละฮะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าเรื่องของมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเนี่ยจะต้องทำกันอย่างไรซึ่งผมเนี่ยได้ไปลงพื้นที่มาฮะที่สภ.บางแก้วรวมถึงสภ.พระสมุทรเจดีย์ซึ่งเป็นโรงพักที่อยู่ในสังกัดของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่ะเขาว่ายังไงบ้างฮะสองพื้นที่นี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่เราสุ่มเข้ามาไปดูความทำงานการทำงานของตำรวจว่ามีการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางตำรวจเขาบอกเลยว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเลยว่าต่อไปเนี่ยการช่วยเหลือผู้ต้องขังเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่จำเป็นต้องทำมากที่สุด
ครับ อ่า
เพราะว่าผู้ต้องขังเองเนี่ยยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ครับ
ยังไม่ใช่ผู้กระทำผิดลองไปติดตามรายงานชิ้นนี้กันดูเลยครับ สถานีตำรวจภูธรไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีจนเป็นเหตุให้ผู้ต้องขังเสียชีวิตทั้งหมดสี่รายด้วยกันครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงพักสภ.บางแก้วและสภ.พระสมุทรเจดีย์เพื่อจะมาดูกันว่าโรงพักแห่งนี้มีมาตรการในการป้องกันเหตุฉุกเฉินอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับ ที่สถานีตำรวจภูธรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการมีการจัดห้องขังไว้ที่ชั้นล่างของอาคารประกอบด้วยห้องขังสี่ห้องแยกระหว่างผู้ต้องขังหญิงและชายซึ่งห้องขังนี้หากเกิดเหตุฉุกเฉินจะมีเส้นทางออกนอกตัวอาคารได้ทั้งหมดสามทางคือ หนึ่ง บริเวณข้างห้องขังที่ใช้สำหรับจอดรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องขัง ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดมีระยะทางราวสิบเมตรในการออกจากตัวอาคาร สอง เส้นทางออกบริเวณด้านหน้าสถานีระยะทางราวยี่สิบเมตรโดยต้องออกผ่านจุดประชาสัมพันธ์ สาม บันไดชั้นสองเป็นทางออกด้านข้างของอาคารมีระยะทางราวยี่สิบเมตร
ของเราชัดเจนสำหรับที่นี่นะฮะต้องต้องดูแผนผังแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน ถ้าแผนผังของเรานี้ชัดเจนออกจากห้องควบคุมก็ออกพื้นที่ด้านข้างสภ.ได้เลย เรามีพื้นที่กว้างขวาง นะที่จะอพยพ นะผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมอยู่เนี่ยออกให้พ้นให้อยู่ในเขตที่ปลอดภัยได้ ในทันท่วงทีครับ
สำหรับสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์มีลักษณะที่ตั้งห้องขังคล้ายกันคือบริเวณชั้นล่างของอาคารโดยแต่ละวันจะมีผู้ต้องหาจำนวนมากกว่าสิบรายหากเกิดเหตุฉุกเฉินจะสามารถใช้เส้นทางออกได้สามทางเหมือนกับสภ.บางแก้วซึ่งในกรณีเกิดกลุ่มควันไฟจะสามารถเปิดหน้าต่างโดยรอบสถานีเพื่อระบายอากาศออกได้โดยเร็วนอกจากนี้ยังมีการซ้อมแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อการเตรียมพร้อมทั้งคนและอุปกรณ์อีกด้วย
แผนเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับทั้งพัฒนาคนนะครับให้มีความรู้มีทักษะ ในการอพยพคนในการช่วยเหลือนะครับอุปกรณ์ก็ต้องพร้อม นะครับทั้งอุปกรณ์น้ำเคมีดับเพลิง นะครับการประสานงานหน่วยข้างเคียงต้องรวดเร็ว นะครับอุปกรณ์เสริมเช่นค้อนเช่นไฟฉาย นะครับ ก็ก็ต้อง สามารถที่จะ รองรับภารกิจตรงนี้ได้อย่างทันท่วงทีครับ
นอกจากช่องทางการอพยพแล้ว อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการช่วยเหลือยังเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งสภ.บางแก้วได้จัดเตรียมเครื่องดับเพลิงไว้ในจุดต่างๆที่เห็นได้ชัด และสะดวกต่อการหยิบใช้งาน ขณะที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ยังมีการเตรียมอุปกรณ์เช่นค้อนทุบตัวล็อกห้องขัง ในกรณีเกิดความร้อนไม่สามารถไขได้ด้วยกุญแจ รวมถึงรถควบคุมผู้ต้องขังที่จะช่วยไม่ให้เกิดการหลบหนีในระหว่างการอพยพ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันโดยการจัดเตรียมพื้นที่ให้ปลอดจากเชื้อไฟอันตราย ซึ่งจากการสำรวจห้องขังและบริเวณโดยรอบโรงพักทั้งสองแห่ง ยังมีการจัดสถานที่เก็บรถของกลาง แยกกับตัวอาคารโรงพักอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันที่อยู่ในตัวรถเป็นเชื้อเพลิงในกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รุนแรงอย่างในสภ.ไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีอีกด้วย จากกิจพรหมจารีถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน ครับ
เป็นความร่วมมือของตำรวจและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับก็หามาตรการในการป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังไม่ว่าจะเป็นระบบของการทำงานทุกภาคส่วน
ครับ
ทุกหน่วยที่ตำรวจนำมาใช้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ตำรวจหามาตรการแบบนี้ดีกว่าเป็นการทำงานที่แบบว่าวัวหายแล้วล้อมคอก
ใช่ฮะ ใช่ครับเรื่องของการป้องกันเชื้อเพลิงต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ห้องขังเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ของที่บางแก้วเนี่ยเขาบอกว่าเลาะพื้นออกหมดเลยนะฮะจากพื้นที่เคยเป็นไม้เนี่ยที่จะต้องติดไฟได้ง่ายเนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นกระเบื้องหมดเลย
ครับตัวนี้ต้อง
อืม
ดูดีๆนะ
ครับ
ตำรวจนะครับพอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วก็ต้องหาวิธีการแก้ไข ไม่ให้เกิดลักษณะแบบนี้ซ้ำรอยอีกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ล่าสุดตอนประมาณสักสิบโมงกว่าๆญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เกิดไฟไหม้ที่สภ.ไทรน้อยทั้งสี่รายนะครับวันนี้ไปร้องทุกข์กับกรรมการสิทธิ์ที่ศูนย์ราชการนะครับแต่ว่าความคืบหน้านั้นตอนนี้ตำรวจรวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกำลังให้การช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเยียวยาเพิ่มเติมการดูแลสิ่งที่อาจจะต้องเข้าไปดูแลได้ตรงนี้ก็ต้องฝากถึงคนที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปเยียวยาหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะไปต่ออีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของ การค้าประเวณีครับเมื่อประมาณวันที่สิบที่ผ่านมาครับมูลนิธิปวีณาหงสกุลร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับก็ร่วมกันติดตามเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ฮ่องกงช่วยออกมาได้ทั้งหมดสองราย
ครับ
สองรายนี้ถือว่าเป็นหญิงไทยแต่ว่าถูกคนไทยที่เป็นนายหน้านะครับเข้าไปคล้ายๆเหมือนกับว่ามาหลอก
อืม
ว่าจะไปทำงานอย่างเช่นว่าทำงานนวด
ครับ
แต่พอไปถึงจริงๆแล้วมันไม่ใช่
คือเป็นกลายเป็นการค้าประเวณีแทน
ใช่ครับติดตามจากรายงานครับ
ครับ
หญิงไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทั้งสองรายนี้ตกเป็นผู้เสียหายหลังถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ฮ่องกง โดยเหยื่อรายนี้เล่าว่าก่อนหน้านี้รู้จักกับหญิงไทยรายหนึ่งแนะนำให้ไปทำงานที่ฮ่องกงซึ่งหญิงสาวคนดังกล่าวเป็นผู้จัดการตั๋วเครื่องบินให้ทุกอย่างและได้เดินทางไปฮ่องกงในวันที่ สี่ กรกฎาคมซึ่งขณะเดินทางไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิหญิงสาวที่คอยประสานเรื่องให้มีการโทรศัพท์หาตลอดเวลาเพื่อบอกวิธีการยื่นเอกสารตามจุดต่างๆ
เขาบอกว่ารายได้ดีค่ะไปประมาณหนึ่งเดือนก็ได้เงินมาประมาณแปดเก้าหมื่น
อ๋อรายได้ดี
ค่ะ บอกว่าให้ไปนวด
นวดแล้ว กี่กี่เดือนนะได้แปดเก้าเดือนเดือน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอะค่ะ
หนึ่ง เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่
เขาบอกว่าไม่ถึงเดือนเขาบอกว่าไปประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกวันก็กลับมา
แปดเก้าหมื่น
เมื่อเหยื่อทั้งสองเดินทางไปถึงฮ่องกงมีชายชาวฮ่องกงคนหนึ่งช่วยประสานรถแท็กซี่มารอรับเพื่อเดินทางไปเกาะลูนยมตีจากนั้นถูกนำตัวไปอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งซึ่งมีการล็อกประตูอย่างแน่นหนาไม่ให้สามารถไปไหนได้พร้อมทั้งมีคนเฝ้าอยู่ตลอดเวลาและถูกบังคับให้ทำงานค้าบริการทางเพศตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงตีสองทุกวันโดยไม่ได้รับเงิน
มันมีทั้งสมัครใจไม่สมัครใจแต่พวกไม่สมัครใจพอไปถึงพวกสมัครใจไปถึงก็ไม่สมัครใจละเพราะโดนขังส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ให้เงินไม่ให้อะไรเงี้ยก็ต้องทำงานอย่างเงี้ย
ผู้เสียหายทั้งสองทนทำงานไม่ไหวจึงขอให้ชายชาวฮ่องกงส่งกลับบ้านแต่ชายคนดังกล่าวไม่ยอมให้กลับและบังคับให้ทำงานต่อจนกระทั่งวันที่ หก กรกฎาคมเวลาประมาณ ห้านาฬิกาผู้เสียหายทั้งสองหนีออกมาได้และมาหลบอยู่ที่สนามบินเป็นเวลา สาม วันแต่ไม่สามารถเดินทางกลับไทยได้เพราะไม่มีเงินจึงขอความช่วยเหลือมาอย่างมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเมื่อวันที่ เก้ากรกฎาคมตอนบ่ายสามโมง
บอกว่าจะตามฆ่าพวกหนูแล้วก็จะ ไปที่บ้านพวกหนูด้วย ถ้ากลับมาถึงเมืองไทยอะพวกหนูตายแน่ๆ แล้วก็จะตามไปที่บ้านพ่อแม่พวกหนูด้วยเขาบอก
เขาบอกถ้าไปแจ้งปวีณา
เขาบอกว่าเขาเขามีที่อยู่เขาบอกงี้
หลังจากได้รับการประสานจากเหยื่อค้ากามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ประสานกับอธิบดีกรมการกงสุลให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายเดินทางกลับไทยได้อย่างปลอดภัยภายใน สิบสอง ชั่วโมง
นี่แหละค่ะคือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็น้องๆนี่ก็จะต้องบอกข้อมูลให้ชัดเจนให้หมดเพื่อจะต้องดำเนินการจับกุมให้สิ้นซากไปค่ะ
ในส่วนด้านคดีความได้ประสานไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
สอบปากคำเหยื่อเบื้องต้นนะครับก็มีผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นคนไทย และชาวฮ่องกงนะครับในเบื้องต้น เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราก็กลับไปก็ต้องรีบดำเนินการสอบสวนเพื่อจะรวบรวมพยานฐานแล้วก็จะขอศาลมัดออกหมายจับนะครับแล้วก็จะต้องมีการสืบสวนจับกุมผู้ร่วมขบวนการ ในฝั่งของคนไทย ให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนการคุ้มครองผู้เสียหายได้ประสานกับกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้การคุ้มครองผู้เสียหายในฐานะพยานให้กลับภูมิลำเนาโดยปลอดภัยพร้อมทั้งให้การช่วยเหลือเรื่องค่าสินไหมทดแทน จากกฤษ พรหมจรีถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
เริ่มเหมือนกับว่าจากการชักชวนที่คิดว่าไปทำงานที่สบายแต่ได้ค่าตอบแทนเยอะ
อืม ครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีเรื่องแบบนี้อยู่จริงหรอกใช่ไหมฮะ
อ่า ครับคุณปวีณาหงสกุลตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
ครับ
และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ครับ
ก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถช่วยเหลือหญิงไทยที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีให้กับต่างชาติกลับไทยได้นะครับ
ครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาติดตามเรื่องของแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับเขาบอกว่าเป็นการสร้างมหัตภัยบนท้องถนนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ครับ